สวัสดีครับ แฟนเพจและแฟน YouTube วันนี้เรามาปลูกสลัดไฮโดรโปนิก แบบระบบน้ำวนเวียน Green Oat กับ Red Oat สองอย่างครับ ลงท่อประมาณ200กว่า 240 ก็ประมาณ 240 ต้น โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ก็สภาพอยู่แต่ว่าแต่อันนี้น้องอายุกี่เดือน
ตอนนี้ปลูกได้ครึ่งแผงแล้วครับ ประมาณ 150 พามาชมวิธีการปลูก มาสัมภาษณ์คนปลูก ว่าเขาปลูกยังไง แผงนี้เขาว่าไม่ต้องเอาไปเลี้ยงครับ ใส่แล้วปลูกไปเลย ไม่ต้องเลี้ยง ปลูก3 รอบแล้ว มันก็โตเหมือนกัน แต่โตไม่เท่ากัน แต่เอาไปเลี้ยงก่อนก็ดี จะคัดเอาแต่โตเท่ากันมาวางแผง
เกิดเรื่องเต
โน่
ยายเจ๊เต
โน่
ยายมันสนมยายมันสัตว์
วิธีการปลูก
อันนี้2 สัปดาห์ค่ะ
2 สัปดาห์เอามาปลูก
กำลังจะเอาลงแปลงรุ่นที่3แล้วค่ะ
ทำไมต้องใส่ข้างล่าง
วิธีปลูกแบบนี้ค่ะเพื่อไม่ให้ต้นมันหักค่ะ
เพื่อให้
ไม่ให้รากมันขาดค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าใส่ข้างบนก็ตัวรากมันจะลอย ต้นจะเหี่ยวได้
นี่เลยค่ะ วิธีปลูกสลัด ออร์แกนิก
เพาะไว้2 อาทิตย์ มาลงแปลงตอนเย็นวันจันทร์ ถ้าปลูกตอนเช้าก็กลัวจะ แดดเผา ต้นเล็กๆครับ2 สัปดาห์ หัดปลูกมือใหม่จะปลูก3 รอบครั้งที่3แล้วครับ สำหรับทุนน้อยก็ไม่ต้องไปเลี้ยงอะไรแล้ว ลงปลูก ทีเดียวเลยจบ ต้นไหนโตก็เก็บขายไปก่อน ต้นไหนยังไม่โตก็ไว้ทีหลัง
เลี้ยงต่อ
ขายไปเรื่อยๆ ยังไม่มีลูกค้าประจำ ไปปลูก เรดโอ๊ต ต้นสีม่วง น่าจะโตช้า กรีนโอ๊ต โตเร็วกว่า ดูการเพาะพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากรีนโอ๊ต แต่ต้นสวยดี
ต้นแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า
แต่โตช้ากว่า
ดูต้นอวบกว่า
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ โอกาสหน้า ติดตามรับชมกันใหม่ ขอบคุณครับ